สวัสดีครับมื้อนี้หนุ่มบ้านนาพี่น้องเด้อ มาดำนาครับผม เพิ่นกำลังเลิกงานครับผม ตอนดำนาหนุ่มบ้านนาก็ไปถ่ายนะพี่น้องเนาะบ่มีขากล้องครับผม นะครับไปลกก้าพี่น้องเอ้ยลกก้าพร้อมดำพร้อมพี่ครับ อ่า หน้าตีนบ้านพี่น้องเอ้ย บรรยากาศดีพี่น้องครับมื้อนี้บ่ฮ้อน อันนี้ครับเพิ่นมาดำให้ดำนาเด้อครับ กินหมูขนาดเนาะเจมันเนาะ
โอ้ยแต่สี่โมงพด
อ๋อ
โอ้ยเฮายังว่า ถามกันอยู่ว่าท่านได้แล้วเฮาว่า
อ๋อ
เฮ้ยมือไฟได้นี่
ระดับมือไฟเลยดิ
เออ
นี่ครับเซียนดำนาพี่น้องเอ้ย ดำนาวิ่งไฟท่อแล้วครับนี่ เบิ่งนะครับดำไปแล้วครับนี่ หนุ่มบ้านนาปักสองต้นก็เจ้าได้ห้าต้นแล้วครับนี่ ก็เจ้าเร็ว โอ้เมื่อยพี่น้องเลยหนุ่มบ้านนา ดำขึ้นมาเมื่อกี้นี่ครับ ปาด ที่ปั่นที่มือใดกานี่
บ้ามืออื่นนี่ก็ลกยังบ่ได้แล้วได้
แม่นหรอ
ยังอยู่โน่นพูดอะ
ลกท่อหนึ่งเลยนี่กับท่อนั้นโตชนผู้นั่งก็จิกคุณลกจนเบิดอันนั้นก็ได้
ฮะ คือตัดทีมใส่ก็จะตัดไปยังไงนะ
ตัดให้งัวนำ
บ่ได้ตัดทีมได้อันนั้นตัดหญ้าอันนั้นได้
อืม
โอ้
เพราะว่ามันเป็นกาคนละเข่ามันเลยเป็นพาดหญ้าขึ้น
หยา
เออ โอ้เร็วๆเนาะสมเจ้าก็เลยเนาะ เมื่อเช้านี่กระดำนี้บ่เมื่อเช้านี่
เออ
ปาดโถ
ส่งให้อันนี้เลยแล้วก็ไปหันเลย
ผสมค่อยหลายคนซื้อๆตัวสินี้บ่ได้ท่อสมเจ้าได้นี่
หลายอยู่เดียวนี้กาสองร้อยปลายเลย
สองร้อยห้าสิบ
โอ้
ดำสี่คน
คือบ่เก่งแท้สัน
โอ้ยบ่เก่งเลยนี่
เท่าไดกานะเท่าได
ฮะ กล้าร้อยกว่ามัดนึงบ่ฮะ
แม่นฮะมันเฮาก็โตโตนี่บ่ซะ
บัตรใหญ่
อืม
เดี๋ยวนั้นก็ยังเหลืออยู่
ถามมันเท่ากันยังแล้วแหละ
มืออื่นนี่สิโลกามืออื่นนี่โลกาเบิดมือแล้วก็สิจ้างคนมาดำโน่นนั่น
อืม
ดำตะกา
โอ้ยนาพวกไปเอ็ดหลายเนาะพี่น้องเอ้ยพูดนะครับ
เอออีหลายเลย
อันใด
ยายเพิ่นเอ็ดหลายขนาด
สิโลกานี่แหละไว้สามนั่นนี่ มันตายอีกเลยมันน้ำมาเหยียบมันเลย
คันลกกล้าม
ลกเอาลกเอามันยังบ่คำเปล่าลกเอา
พี่น้องเอ้ยกล้าครับผม งามครับ ดำให้ดำหน้าเนาะวิถีอีสานบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย หนุ่มบ้านนากับมาดำให้ดำหน้าเลยครับลาจากกรุงเทพ อ่า บ่ได้ถ่ายคลิปถ่ายอย่างมาโดนผมหนุ่มบ้านนาก็เลย ลกก้าครับผม เออหนุ่มโทนครับอัน พอเท่าเนาะนะครับลกก้าไปดำ หน้าปังพี่น้องเลย อ่า ก้าตัวนี้เงาพี่น้องเลยเงา ทั้งงามทั้งเงา พอแล้วครับ <laughs> นาอยู่บ้านหนุ่มบ้านนายังดำมาแล้วนะพี่น้องเนาะมาลกก้าไปดำซ้ำพี่น้องเลย สี่ห้ามัดนี่แหละครับ มื้อนี้มาดำนาก็บรรยากาศดีแห้งพี่น้องเลย นะครับหน้าตีนบ้านพี่น้องเอ้ยเฮือนนี่กันลังง่ายพี่น้องเลยครับมีใครไม่อยู่ครับ ธรรมศาสตร์บ้านนา <coughs> สวนเพื่อนพี่น้องเอ้ยปลูก ลำไย กกหมักนี่ไม้บนนั้นนี่ฟ้าหมักฮุง หมักม่วงพี่น้องเอ้ย ป้านหมักแข็งพี่น้องโอ้ยไปกินจนสุกเบิดแล้วครับนี่ <laughs> จนสุกแล้ว หมักนาวพี่น้องเอ้ย ยามมันแพงผัดแพงแพงพี่น้องยามมันหลายผัดบ่ได้กินมันเนาะครับมังนาวก็เลย เพิ่นปลูกไว้ มันนาครับเลิกให้เลิกดำนาแล้วพี่น้องไอ้บ้านนี้สิได้เมื่อบ้านครับ มาดำนาซอยอัน หนุ่มทน แบบพอเพียงพี่น้องเอ้ยปลูกเพชรกินเองก็เจ้าก็ได้ มะเขือพี่น้องเอ้ย ถ่ายบรรยากาศดีๆไปพี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องครับเบิ่งเด้อครับ คลิปนี้หนุ่มบ้านนาก็ จบเพียงแค่นี้เลยพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ นะครับ <laughs> สวัสดีครับ